มีสักปากกันนะว่าบ่มีหม่องนั่น
สบายดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวยูทูบทุกทุกท่านครับผม อันนี้มีคนมาเบิ่งงัวนะครับ บัดนี้พาพี่น้องฟังเพิ่นคุยกันเรื่องงัวครับ ฟังเพิ่นคุยกันเรื่องงัว เพิ่นคุยกันเรื่องงัวครับพี่น้อง ลุงแม็กก็บ่รู้เรื่องปานใดดอก เรื่องงัวก็ได้ ฮู้จักแต่ว่านี่คืองัวเด้อ เพิ่นสิมาซื้องัวเด้ครับ มันสิตกลงราคากันเท่าใดครับ นี่ล่ะพี่สาวเพิ่นผู้เป็นนายฮ้อยพี่น้อง ได้ยินเสียงเพลงมันสิเข้ายูทูบลุงแม็กบ่เนาะบัดนี้
เพิ่นเอาโทรศัพท์ไปนำเบิ่ง
นี่เด้อผู้น้องไอดีมาเอางัว
มันเบิดมาบ้าน
ตกลงกันนะครับว่าเพิ่นสิเอาเท่าใดเนาะ เพิ่นเอารถมาพร้อมเลยครับ รถมาจอดว่าจะเอาขึ้นรถมาเด้อ <laughs> เอาเดี๋ยวไปคุยกันทางหน้าเอาเนาะ เอาเรื่องคุยกันราคาเท่าใดเท่าใดนี่ลุงแม็กก็บ่รู้นำ ให้พี่สาวเพิ่นจัดการเอาเนาะ สิบ่ให้ลงคลิปดอกเนาะ เดี๋ยวเด้อผู้น้องไอดีได้มาเอาได้งัว แต่ว่าคือสิมีคนมาเอาแล้วล่ะครับ ได้ราคาหลายปานใดเนาะ ได้กำไรบ่เนาะ เอา ให้โชคดีมันมาเด้อ ผู้เอาไปก็ได้ ให้โชคดีมันมา ให้ได้ขึ้น ได้ขึ้น กำหลอกกำไรก็ว่าไปเนาะ เอ๊ะ เอามาหยัง มาหยัง มาหยัง <laughs> ว่าสิมาเล่นกับลุงแม็ก สิมาหยอกลุงแม็กครับผม ก็สิงามอยู่เด้เนาะ พี่น้องว่างามบ่ ลุงแม็กว่างามอยู่เด้ครับ เบิ่งบั้นท้ายมันครับ บั้นท้ายเป็นจั่งใด เบิ่งหางก็งามเด้ เอ้า โอ้ล่ะ บั้นท้ายเห็นบ่ เบิ่งบั้นท้ายเด้อครับ บั้นท้ายก็งาม จับได้บ่น้อง โอ้ บ่กล้าจับเลยลุงแม็ก ย้าน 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 ย้านคัก เอา ไป ไป ไปหากินหญ้าพุ้นละ เขียวๆ พุ้นละ กิน กินได้แม่ ย่างๆ อะไรแม่ล่ะ ย่างไปใส่ดอน อิ่มแล้วติ ย่างแล้วครับ เป็นคือสิอิ่มแล้วเพิ่นย่าง ว่าได้ตัวนั้นบ่แม่นแม่มันครับ พี่น้อง ตัวนั้นเป็นอัน อีกตัวหนึ่งที่เพิ่นซื้อมาคู่กันเนาะ ตัวนี้เพิ่นว่ามีลูกพะนะ มีลูก ตัวนี้เพิ่นว่ามีลูกในท้อง ตัวนี้เพิ่นว่ามีลูกในท้องเด้ครับ ก็สิเลี้ยงไว้จนลูกมันออกพู้นแหล้ว ไว้ได้กิน <laughs> เลี้ยงจนลูกมันออกพู้นเด้อ อย่าฟ้าวขายเด้อ ตัวนี้ก็งามอยู่เด้ครับ ตัวแม่ มีท้องมันนะครับ เพิ่นว่า มีท้อง มีลูก เบิ่งนมก็ใหญ่เลยครับ ก็สิออกไปไวอย่างนั้นพี่น้องเอ้ย สิบ่ได้นี่อยู่บ่ บรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนาครับ ลุงแม็กก็บ่ได้มานาดอกครับพี่น้อง เพราะว่าเวียกงานก็มีเนาะ ก็มีโอกาสมามื้อนี้ล่ะ มีโอกาสมาเล่น เอา สำหรับคลิปนี้นะครับ ลุงแม็กก็จะขอเก็บบรรยากาศไว้กับงัวตัวนี้นะครับ เป็นงัวแม่ ซึ่งมีท้องแล้วนะครับ ก็จะบ่รู้ว่าจะออกยามใดมื้อใดดอกเนาะ ฝากเป็นกำลังใจในเด้อครับพี่น้อง ชาวยูทูบทุกๆ ท่านก็ได้ ฝากเป็นกำลังใจให้ลุงแม็กแน่ ซอยเชียร์ให้ลุงแม็กดังๆ ปังๆ ในเด้อ คลิปใดคลิปใดก็ได้ยอดวิวหลายๆ นะครับ อย่าลืมกดไลค์ให้ลุงแม็กนี่เด้อล่ะ ผู้เข้ามาเบิ่งใหม่ก็กดติดตามนำเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆ ไปเนาะ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ